โอ้ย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 หมวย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 โอ้ยนิ้วพ่อลูกนิ้วพ่อโอ้ยดูแลหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีแล้วลูกดีดีโอ้ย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 เอาน้ำแข็งทาด้วยเอาน้ำแข็งทาทำเหี้ยแล้วไม่ได้โดนลวก
อีกนานไหม
โอ้ย
อีกนานไหมเฮียอีกนานไหม
หมวย รับออเดอร์โต๊ะนู้นหน่อยดิ ไปลูกไป
พี่มากี่คนคะ
ลองนับดูสิครับ
1 2 3 4 5
เมื่อกี้นับใครเป็นหนึ่งฮะ
นับพี่ค่ะ
พี่เป็นที่หนึ่งใช่ไหมครับ
พี่นั่งคนแรก
อ๋อ อ่ะทั้งหมดกี่คนนะ
5 คนค่ะ
5 คนครบนะ
ครบค่ะ
ครบจริงเปล่าครบแล้วห้ามเลิกนะจ๊ะ
ไอเฮียอะไรเนี่ย
โอ้พี่อะไรกัน ลูกสาวเฮีย
อ๋อ สวัสดีครับเฮีย
เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมวย ไปหลังร้านลูกไป
เอา
เอาเฮีย
ผมสกัดดาวรุ่งนี่ว่า
เฮ้ย
ครับครับเฮีย
นั่งกันนานแล้วลูกสาวยืนมานั่งแอลอยู่นานแล้วไม่สั่งอะไรแดกกันบ้างเหรอ
ได้
กินอะไร
มึงหิวนี่มึงหิวกว่า
เฮ้ยเอาไม่ยากแม่ง เอาไข่ลูกเขยเฮียไข่ลูกเขย
ร้านอย่างนี้ทำยากร้านอย่างนี้ทำยาก
พวกเองดูปากเฮียนะ basic basic
แต่ต้องอร่อยนะเฮียต้องอร่อยนะ
ไข่ลูกเขย สดๆเลย
สด
รอแป๊บ
ใหม่ๆเลย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
กูว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาไอ้หนุ่มมาหนุ่มมา
เฮียมาเร็วเว้ย
มาเว้ยเร็วเว้ยเร็วเว้ยเร็วเว้ย
เสิร์ฟใหม่เหรอ
อะไรอะ
สั่งอะไรนะ
ไข่ลูกเขยอะ
ไข่ลูกเขยอ่ะนี่
ครับ
แฟนอีหมวยนี่แฟนอีหมวย
แล้วไง
อันนี้ลูกเขย
แล้ว
สั่งอะไรนะ
ไข่ลูกเขย
เดี๋ยวเปิดให้ดู
นั่นไข่ลูกเขยและที่อยู่ข้างๆไข่ลูกเขยอ่ะ
อ้าวอันนี้ไข่พ่อตาไงไข่พ่อตาไง
แบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็แบบนี้แหละจะแดกไหม
ไม่แดก
แดก
ไม่แดกอะไร
เปิดเลยเปิดเลยเร็ว
โทษนะครับพ่อตาเหมือนเขาอยากดูไข่ผมนะครับ
อย่าเปิดมั่วซั่วเดี๋ยวมันออนไม่ได้ลูกไข่ลูกเขยเมนูนี้ไม่ชอบ
ถ้าอย่างนี้ไม่เอา
เฮียมั่ว
ไม่เอาไม่รู้จะติดเส้นอะไรมาก็ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไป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 หนูแล้วอย่าให้รู้นะว่าไปจับอะไรอีหมวยมั่วซั่วกูแอบดูอยู่นะ
เอาอะไรเอาอะไร
เอาไงไข่ลูกเขยเมนูแรกไม่กินใช่ไหม
ไม่ไหว
สั่งเมนูใหม่มากินอะไร
ผมเอาพระกระโดดกำแพงเฮีย
เฮ้ย
ยากนี่ไม่ไงพระกระโดดกำแพง
เหลาเหลา
แบบเหลาๆเลยเฮียพระกระโดดกำแพง
หนุ่ม
ครับผม
น้ำตาเราไหลตลอดเราติดเหล้าปะเนี่ยเราติดเหล้าปะเนี่ย อาการเหมือนคนสาเหล้าเลยจะกินอะไร
พระกระโดดกำแพงครับเฮีย
พระกระโดดกำแพง
ครับผม
เดี๋ยวเฮียจัดให้
ได้ครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
มันจะทำได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โคตรเฉียบ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
ฮะ
นิมนต์ครับ นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
เดี๋ยวนะเฮีย
เดี๋ยวเฮียนี่มาทานอาหารเย็นกันเอาพระมาทำไม
สั่งอะไรกัน
อย่าบอกนะ
พระกระโดดกำแพง
พระกระโดดกำแพง
อย่าบอกนะ
อันนี้พระ
พระ
แต่ว่าพระองค์นี้ไม่โดดกำแพงวิ่งชนกำแพง
อมิตรพุทธอมิตรพุทธขออนุญาตเป็นพระกระโดดข้ามไข่ลูกเขยได้ไหมลูก
โอ้อันนี้แดบ
จะให้ผมเดินกลับไปตามลูกเขยไหมครับ
ใช่ครับ
หลวงพี่ครับพอดีว่าโต๊ะนี้เขาอยากทานพระกระโดดกำแพงฮะ
เอาได้เลยเดี๋ยวลุงเจ๊จัดให้จ้าลูก
ใช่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 มีกำแพงให้โดดไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีอะฮะ
ไม่มีแล้วเรียกมันเฮียเฮียเฮียอะไรล่ะ
เฮียแต่งตัวตั้งนาน
กูเดินมาตั้งไกลไอ้สัตว์เดินทางมาเป็นพันกิโล
พูดหยาบยังไง
อันนี้พามาไกลมากมาจากจีนเลยลงมาจากเขาเลี้ยงส่งฮะ
เลี้ยงสาร
อ๋ออันนั้นมันโจ๊กโซคูไอ้ชอบมันเนี่ยฮะชอบฮะชอบฮะโอ้หลวงพ่อชอบด้วยเขาเลี้ยงส่ง อันนี้ลงมาจากเขาเลี้ยงซานเลยครับ
เอ้ย
ไม่ทานกันแล้ว
ไม่เอาครับ
ไม่เอาฮะ
ไม่เอา
จานใหญ่ไปจานใหญ่ไปงั้นนิมนต์หลวงพี่พัก
พักเลยเหรอ
พังเลยพังเลย
นั่งนานแค่นี้เลย
พักเลยจริงๆเหรอ
พักก่อนครับนิมนต์
นี่แต่งอยู่ครึ่งชั่วโมงนะ
นิมนต์พักก่อนฮะพักก่อน
เท่านี้เลยเหรอ
พักก่อนครับพักก่อน เฮ้ยหยุดตลกได้แล้ว2เมนูแล้วไม่แดกกันเมนูต่อไปเอาอะไร
เฮียอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมดเลย
เลือกมา
มาม่าผัดขี้เมาเอาแบบแห้ง
ๆมาขี้เมาผัดแห้ง
ๆเอออันนี้คือง่ายเลยนะ
ง่ายนะ
ง่ายรอแป๊บ
รอแป๊บ
เดี๋ยวจัดให้รอแป๊บ
นี่สั่งไป2เมนูยังไม่ได้แดก
ง่ายสุด
รอแป๊บ
โอ้โหอันนี้เทปหนึ่งเลยมั้งเนี่ยกว่าจะถึง
โอ้ย
เฮีย
กูแก่คนเดียว
ขอโทษครับมาเชิญครับสั่งอะไร
เฮียมาม่าผัดขี้เมาแบบแห้งๆไง
มาม่าผัด
ขี้เมาแบบแห้งๆมาม่าผัดขี้เมา
อาม่า
ฮะ
ขี้เมา
มึงจะชงกับกูไหมมึงจะชงกับกูไหม
มาของจริงด้วยนะของจริงนะ
อ่างแก้วมาสิ
5 วันยังไม่ได้หยุดเลย แดกไม่หยุดเลยนี่กินละมุดหึงเลย
แล้วมึงอยากกินแห้งๆฮะ
มาแห้งไหมครับ
แห้งอะสิ
แห้งมานานยังฮะ
ผัวกูตายไป30 ปีแล้ว
เป็นไงแห้งพอไหม
แห้งอะสิ
อันนี้ล่าสุดต้องโทรตามกรมธรณีวิทยาแล้วทำไมติดใช่
มันติดกันเหรอ
เป็นฟอสซิลเหรอ
ใช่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 จะกินไหม
ไม่ลงไม่แดกแม่งแล้ว
ไม่กินเหรอ
ไอ้เหี้ยเรื่องมาก
ไปกลับ
เฮ้ยมีอีกสักเมนูไหมวะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
มึงจะแดกกันอีกเหรอวะเนี่ยไม่ไหว
ได้เลย
เลือกเมนูได้ยัง
ไอ้ศิลามึงเอาหน่อยวะ
เอาง่ายๆเอายำไหม
เออง่ายๆอันนี้ง่าย basic
เมนู basic
ยำ
งั้นกูเอายำปลาเซ็ตแล้วกัน
เฮ้ยไม่เอาเว้ย
เอาอะไร
ยำคนเซ็ตเว้ย
เฮ้ยไม่เอาเอาอะไร
ยำปลาจระเม็ด
เฮ้ย
ไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมมา
เอาไอ้คนที่สั่งยำไม่ได้เตรียมมาเฮ้ยเรายำอะไร
ยำนางเล่น
เฮ้ยเอาฮาเขาได้ตายไปเลยสั่ง1ยำ
1ยำ
2ยำ3ยำ
ผมยำมะม่วงยำมะม่วง
ยำมะม่วง
ยำมะม่วง
โอ้โหจืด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 ที่สุด
กูก็อุตส่าห์ข้ามให้แล้ว ยำหนึ่งยำสองยำสามยำสี่ยำห้าพอดี5คนคนละยำแบบนี้เขาเรียกว่าสั่งคนละยำได้เลยไอ้สัตว์มึงสั่งคนละยำใช่ไหมไอ้เฮียไปตรงแดดไปตรงแดดไปตรงแดดไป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 ตรงแดดไปหมด